ในกรณีที่ โหลด IDM แล้วติดตั้ง IDM แล้วนะครับ แต่ว่า เวลาจะโหลดหนังหรือวิดีโอ ใน Google Chrome แล้วมันไม่เด้งขึ้นมานะครับ ก็ ให้ไป ที่หน้าของ Google Chrome นะครับ แล้วก็ไปที่ตั้งค่า แล้วก็ไปที่ส่วนขยายครับ ในส่วนขยาย สังเกต IDM จะถูกปิดใช้งานไว้ครับ เราแค่มาติ๊กเปิดการใช้งานเท่านี้ครับ เวลา จะโหลด หนังหรือว่าวิดีโอใน Chrome มันก็จะเด้งขึ้นอัตโนมัติครับ บางครั้งเราใช้ไปนานๆแล้วบางครั้ง มันอาจจะปิดการใช้งานเองครับ เราก็มาเปิดการใช้งานนะครับ แต่ในอีกกรณีหนึ่งที่ในส่วนขยาย ไม่มี IDM อยู่เลยครับ เดี๋ยวผมจะลบออกครับ ในบางกรณีครับจะไม่มี IDM เข้ามาอยู่ใน ส่วนขยายของ Google Chrome เลยครับ คราวนี้เราจะมา ดูวิธีการนำ IDM เข้ามาอยู่ในส่วนขยายครับ บางคนอาจจะเจอในลักษณะนี้ครับ ก็คือลง ติดตั้ง IDM แล้วครับ แต่ว่า Google Chrome มองไม่เห็นครับ วันนี้เราจะมาเพิ่มเข้ามาในส่วนขยายก่อนนะครับ ขั้นแรกเราไปที่ตัวโปรแกรมครับ IDM ของเราครับที่เราติดตั้งไว้ครับ เราติดตั้งไว้ที่ไหนครับ ได้ C ครับ นี่ครับ Internet Download Manager ครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลื่อนหาไฟล์ นามสกุล CRX นะครับ แบบนี้ครับ CRX แล้วก็ลาก มันเข้ามาเลยครับ ลากมันมาไว้ใน หน้าของส่วนขยายนะครับ แล้วก็วางเลยครับ มันก็จะเด้งถามว่าคุณจะเพิ่ม IDM หรือไม่ครับ แล้วก็ คลิกเพิ่มไปในส่วนขยายตรงนี้เลยครับ นี่ครับ มันก็จะเด้งขึ้นมา ตรงนี้ถ้ามันเด้งขึ้นมาตรงนี้ก็ปิดเลยครับ นี่ครับ ตรงนี้มันก็เข้ามาแล้วครับ นี่ครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ เวลาเราจะโหลดอะไรมันก็จะเด้งขึ้นอัตโนมัติเลยครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูอีกรอบนะครับ ลบออกไปก่อน ปกติจะไม่มีครับแบบนี้ครับ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะเพิ่มยังไงครับ ให้ IDM มันมาอยู่ในส่วนขยายของ Google Chrome นะครับ ให้เราไปที่ ตัวโปรแกรม IDM ครับที่เราติดตั้งไว้ครับ Program Files นี่ครับไฟล์ Internet Download Manager คลิกเข้าไปหาไฟล์ CRX นะครับ นามสกุล CRX นะครับ ลาก มาไว้ที่หน้าส่วนขยายครับแล้วก็วางเลยครับ แล้วกดเพิ่มครับนี่ครับมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ ส่วนหน้าเบราว์เซอร์ตรงนี้คลิกปิดไปเลยครับ นี่ครับมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ ง่ายๆแค่นี้เองครับ บางครั้งเราใช้งานไปเรื่อยๆตรงนี้มันอาจจะปิดการใช้งานเองครับเราก็ เวลาเราจะโหลดแล้วเราก็เข้ามาดูตรงนี้ครับถ้าเกิดมันไม่เด้งขึ้นมาก็ เข้ามาเปิดการใช้งานครับหรือว่าถ้ามันหายไปก็ หายไปจากส่วนขยายเราก็เพิ่ม แบบวิธีข้างต้นนี้ครับ ง่ายๆแค่นี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ